พี่เสกมาเที่ยวนี้อาจจะอ้วนกว่าเก่านะครับ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
เพราะว่าเลิกสูบไอซ์เป็นการถาวรแล้วเรียบร้อย
ดูดูพี่ มีเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้
กัญชาก็ไม่สูบนะเดี๋ยวนี้
เหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้เห็นพี่เสกคนเดียว
ขอให้ทุกคนเลิกยาเสพติดนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับ
แฟนๆเฮลั่นเสกโลโซประกาศกลางคอนเสิร์ตว่าเลิกยุ่งกับยาเสพติดถาวรแล้ว เรียกว่าเป็นนักร้องขวัญใจชาวร็อกและเป็นนักร้องที่มีคุณภาพและมีเพลงฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างพี่เสกโลโซที่ล่าสุดออกมาประกาศลั่นกลางเวทีว่าเลิกยาเสพติดถาวรซึ่งรวมถึงกัญชาที่ระบุชัดเจนว่าเลิกสูบเช่นกันโดยคลิปนี้นะคะถูกแชร์กันกระหน่ำในโลกออนไลน์เมื่อเสกโลโซหรือนายเสกสรรสุขพิมายออกมาประกาศกลางเวทีคอนเสิร์ตที่ เจ เจ ม.จตุจักรเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาโดยเสกโลโซได้พูดกลางคอนเสิร์ตว่าพี่เสกมาเที่ยวนี้อาจจะอ้วนกว่าเก่านะครับเพราะเลิกสูบไอซ์เป็นการถาวรแล้วกัญชาก็ไม่สูบแล้วขอให้ทุกคนเลิกยาเสพติดนะครับเพื่อนๆก่อนจะร้องเพลงใจสั่งมาจนแฟนคลับกรี๊ดสนั่นเป็นการยินดีที่พี่เสกเลิกยาเสพติดแล้วและในขณะที่ชาวโซเชียลนะคะที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวค่ะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพี่เสกกันเป็นอย่างมากค่ะหากย้อนกลับไปสำหรับเสกโลโซเคยตกเป็นข่าวระดับประเทศเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจนำหมายศาลเข้าค้นบ้านพักเสกโลโซเหตุมาจากกรณีที่เสกโลโซไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังเสร็จคอนเสิร์ตได้ไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งแล้วมีการชักปืนยิงขึ้นฟ้าปรากฏว่าเสกโลโซขัดขืนและไม่ยอมให้เข้าบ้านพร้อมกับไลฟ์สดบอกว่าตัวเองมีปืนใครเข้ามาจะยิงงานนี้ถึงขั้นต้องพึ่งบิ๊กอู๊ดพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิดดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลณขณะนั้นมาช่วยเคลียร์เสกโลโซจึงสงบลงและเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงจึงโดนแจ้งข้อหาดำเนินคดีทั้งหมดสามข้อหาคือต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองและเสพยาเสพติดทางอัยการสั่งฟ้องทุกข้อหาโดยความคืบหน้าล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คดีดังกล่าวของเสกโลโซกำลังอยู่ในชั้นการพิจารณาของศาลฎีกาหวังว่าพี่เสกจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับคนที่คิดจะเลิกยาเสพติดแต่เลิกไม่ได้ ได้ดูคลิปนี้แล้วมีกำลังใจในการต่อสู้มากยิ่งขึ้นและเลิกยาเสพติดอย่างถาวรได้ค่ะ